หยุดครับน้อง นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง ไป เฮ้ย เครียดเว้ย เฮ้ย คนอยู่ไหนวะ
ตอนนี้มี คนถูกยิงครับที่ หน้าร้าน ดี ไอ วาย ครับ คนร้ายมีอาวุธปืนลูกซองครับ รูปพรรณ ใส่เสื้อสีดำครับกางเกงยีนครับมีหมวกแก๊ปครับ ครับครับรีบ แล้วก็มีคนเจ็บครับถูกยิงด้วยครับ ส่งรถพยาบาลมาด้วยนะครับ ครับครับขอบคุณครับ
อะไรครับ เอารับแจ้งมีคนถูกยิงหน้าร้านมิสเตอร์ ดี เอ วาย รูปพันใส่เสื้อสีดำกางเกงยีนใส่หมวกแก๊ปมีคนถูกยิงที่ได้รับบาดเจ็บ นำส่งโรงพยาบาลสามโก้ด้วยครับขอบคุณครับเดี๋ยวแจ้งสามศูนย์สายตรวจหนึ่งสองหนึ่งวสี่ที่เกิดเหตุครับ สามโก้รับแจ้งมีคนถูกยิงหน้าร้านมิสเตอร์ ดี เอ วาย รูปพันฐานฐานใส่เสื้อสีดำกางเกงยีนใส่หมวกแก๊ป มีผู้ ถูกยิงได้รับบาดเจ็บเปลี่ยน สามโก้แจ้งสองศูนย์หนึ่งสองหนึ่งวสี่ที่เกิดเหตุเวลานี้เปลี่ยน
สองศูนย์หนึ่งสองหนึ่งทราบเปลี่ยน
สามโก้แจ้งกู้ภัยช่วยผู้บาดเจ็บด้วยเปลี่ยน สามโก้แจ้งสามโก้หนึ่งวสามโก้สองสามโก้สองวสี่ที่เกิดเหตุเวลานี้เปลี่ยน
เอาคุณตำรวจครับ คนร้ายครับมีอาวุธปืนลูกซองครับใส่เสื้อสีดำครับกางเกงยีน มีหมวกแก๊ปครับ
สามโก้ สามโก้สองศูนย์ กรณีเหตุดังกล่าวนะ กรณีเหตุดังกล่าวจากการตรวจสอบมีผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งคนอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ คาดว่าคนร้ายอยู่ด้านในแจ้งกู้ภัยและแจ้งให้ผู้บังคับบัญชา ทราบเปลี่ยน ก็แจ้งกู้ภัยด้วยก็แจ้งกู้ภัยพิเศษมีผู้ได้รับบาดเจ็บโก้ คนร้ายคนร้ายที่ก่อเหตุคนร้ายที่ก่อเหตุ ยิงชาวบ้าน ในร้าน ดี ไอ วาย เจ้าที่ตำรวจสภ.สามโก้ ได้มาตรวจสอบให้ท่าน ออกมาให้ท่านออกมาจาก ดี ไอ วาย ถ้าท่านไม่ออกมาเราจะใช้กำลัง เราจะใช้กำลังเราจะใช้กำลัง คนร้ายวางอาวุธวางอาวุธ
เฮ้ย อะไรวะ
วางอาวุธวางอาวุธวางอาวุธ ถ้าท่านไม่วางอาวุธเราจะใช้กำลังถ้าท่าน ไม่วางอาวุธเราจะใช้กำลัง ถ้าท่านไม่วางอาวุธ เราจะใช้กำลัง ขอให้ท่านวางอาวุธ ให้ออกมาออกมา ออกมาด้านนอก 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 ท่านมีความผิดนะครับท่านต้องออกมาเพราะงั้นท่านจะ ถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญถ้าท่านใช้กำลังใช้อาวุธ กับเจ้าหน้าที่ ตำรวจจะใช้อาวุธ ให้ท่าน ออกมา
ช่วยผมด้วย
เดินไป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 
โอ้ย ถูกยิงช่วยผมด้วย ตำรวจช่วยด้วย ช่วยด้วย
เคลียร์เคลียร์
ตำรวจช่วยด้วย ถูกยิง
เคลียร์ ซ้ายเคลียร์
เจ็บครับเจ็บ
ขวาเคลียร์ ขวาเคลียร์ ซ้ายเคลียร์
ถ้าถ้าถ้าเป็นคนร้ายต่อสู้นะคนร้ายต่อสู้ยิงเลยนะยิงเลยนะคนร้ายต่อสู้ยิงเลย ถ้าต่อสู้เรายิงเลย
ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์ ซ้ายเคลียร์ ขวาเคลียร์
เสียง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 ปึ๊บ ระวังให้ดีนะครับระวังให้ดี ค่อยไปค่อยไป
ขวาเคลียร์
เดี๋ยวเราจะหลอกก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งเข้าไปนะ เข้าไปเข้าไป ช้าช้า
ไม่ได้ เฮ้ย
นั่งลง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  นั่งลงก่อน คนร้าย
อยู่นิ่งๆ
คนร้ายคนร้าย
ครับผม
ออกมาวางอาวุธวางอาวุธ วางอาวุธ
ไม่วาง
ถ้าท่านไม่วาง เราจะใช้กำลังนะ วาง วางอาวุธออกมา ถ้าท่านใช้กำลังนะ เราจะใช้วิสามัน เราจะวิสามันท่านเลยนะ ออกมาวางอาวุธวางอาวุธวางอาวุธ วาง วาง
ยอมแล้วครับ
เอามานี่
นอนนอนลงไป
คว่ำหน้าลงไป
นอนลงไป
หยุด
หยุดหยุดหยุด
หมอบลงไป
หมอบหมอบ
หมอบ
ขอโทษ
หมอบคว่ำหน้าไป
หมอบลงไป
คว่ำหน้าไป
มาลงไป
คว่ำหน้าไป
ความหน้าออกไป cover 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 ไว้ cover ไว้ ใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือ
อย่าสู้
คนตัวดิคนตัวคนตัว คนตัว ไปแยกย้ายไปดู แยกย้ายไปดูทั้งคนนี้
หมด
ไหนเคลียร์
หมดมา ไปดู คนเจ็บไปดูคนเจ็บ
คุณจะถูกจับนะ ถูกจับกุมท่านยิงคนตาย ต้องถูกจับกุมข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ท่านมีสิทธิ์ที่จะ ให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะ
ครับ
มีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนายความ มีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบถึงการจับกุมและการควบคุมตัว ผมจะนำท่านไปโรงพัก ส่งพนักงานสอบสวน อ้าวลุก ลุก ตัวไป โปลิสไลน์ปะ โปลิสไลน์ปะ
โอ้ยถูกยิง โอ้ยผมเจ็บผมถูกยิงช่วยด้วย โอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ ไล่ผมอยู่ข้างใน โอ้ย โอ้ย
รอให้ออกมา เดี๋ยวรอให้ออกมา รถใครวะเนี่ย รอก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาสแกนมาสแกน บุคคลภายนอก เรามาสแกนคน อ่ะ อ่ะผู้ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ออกมานะครับออกมา อ่ะออกมาออกมาออกมาทีละคน ออกมาทีละคน ออกมาออกมาดิออกมาคนตัวนั้น ไปไป บีมา แจ้งแจ้งพิเทศยัง
เอาที่ไปแจ้ง
แจ้งพิเทศยังครับ
อย่างเขา
แจ้งแจ้งพิเทศยัง
แจ้งสามศูนย์
สามโก้
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
สองศูนย์
แจ้งแล้ว
แจ้งแล้ว
สามศูนย์แจ้งแล้ว
แจ้ง
มาแล้ว
พิเทศยังเปลี่ยน ไม่ใช่แจ้งจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ นำวันยี่ห้า
แจ้งแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
รอพอเปลี่ยน วชเปลี่ยน ตอนนี้สามศูนย์กำลังตรวจสอบเหตุแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปลี่ยน